ครับเดี๋ยวจะพามาทำวิธี อาบน้ำยานะครับ ง่ายๆนะครับ ผมกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษหนังสือพิมพ์ลังนะครับ ใช้ลังนะครับลังเศษลังนะครับ ตัดนะครับ ทุกคน แล้วก็ใส่ลวดเรานะครับ ใช้ลวดเรานะครับ แล้วก็ คล้องนะครับ เศษลวดทองแดงนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ มาแล้วก็มัดนะครับ ทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะได้ไหลลงมานี่นะครับ อาบน้ำยามอเตอร์ง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง ไปยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากนะครับ ของมาแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนี่ เนี่ย แล้วก็นี่วางไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นถาดรองนะครับ รองน้ำยาให้มันไหลนะครับ ให้มันตัวนี้มันลงมานะครับ ตัวนี้จะต่ำกว่าฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะสูงกว่านะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เทน้ำยาเลยนะครับ ใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะครับ นี่ กระดาษรองนะครับ กระดาษลังนะครับ ทำง่ายๆนะครับ แบบไหนก็ได้นะ ปกติก็จะใช้ถุงนะครับ ถุง หาถุงขยะมาทีนี้ถุงหมด ถุงขยะใช้ทีเดียวก็ทิ้งนะครับ ถุงขยะมาครอบนะครับ ถุงขยะมาครอบแล้วก็ ไหลละ วิธีทำตัวรองอาบน้ำยามอเตอร์นะครับ เราไม่ต้องยกขึ้นโต๊ะนะครับ ไม่ต้องยกขึ้นโต๊ะก็ได้นะครับ แต่ก่อนเขาจะใช้ยกขึ้นโต๊ะเอานะครับ ถ้าเรามีรอกเราก็ดึงขึ้นไปแล้วก็อย่างเงี้ย ก็ง่ายๆนะครับ ตรงนี้เราก็ทำให้มันแหลมๆนี่ แบบนี้นะครับ หรือใครจะมีสังกะสีก็ได้นะครับ สังกะสีก็ทำแบบนี้ ตัวใหญ่ตัวเล็กอาบได้หมดนะครับ แบบนี้ ตัวใหญ่ก็ยกลอยขึ้นมาแล้วก็ทำแล้วก็เอากระดาษนะครับ กระดาษลังหรือว่าถ้ามีสังกะสีแล้วก็สังกะสี สังกะสีใช้แล้วก็ ใช้ได้ ใช้แล้วก็เก็บไว้ได้นะครับ มีสังกะสีก็ดีเหมือนกัน ง่ายๆนะครับ เห็นไหม ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันยุ่งยาก มันเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวก็มีดราม่าอีก ไม่ได้มาตรฐานอีก <laughs> คุณจะไปอาบยังไงก็ไปตั้งมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ขอให้น้ำยามันไหลลงนะครับ เดี๋ยวก็มีดราม่าคนมาแซวอีก ไม่ได้มาตรฐานมาสันว่า ไม่เกี่ยวหรอก จะไปคิดให้มันเยอะนะครับ แค่นี้มันก็ไหลละ ถึงเรายกขึ้นโต๊ะ ก็มีค่าเท่ากัน ยกขึ้นโต๊ะ เสร็จแล้วก็คุณก็เทน้ำยาเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ไปพลิก อันนี้ก็เทน้ำยา พออันนี้เราก็เอาลงแล้วก็เราก็พลิกนะครับ ใช้เสร็จก็ทิ้งตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็นี่นะครับ ปุ๊บ เราก็เทอีกรอบนะครับ วิธีอาบน้ำยาง่ายๆนะครับ อุปกรณ์อะไรไม่ต้องเยอะนะครับ อย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะแล้วมันไม่ได้ทำ นู่นนี่นั่น แล้วก็ต้องตู้อบ ต้องนู่นต้องนี่ เดี๋ยวผมจะทำตู้ ผมเคยทำ ไม่นั้นทำคลิป ตู้อบผมก็หม้ออบไก่นี่แหละ อบง่ายๆนะครับ หม้ออบไก่ครอบแล้วก็ เดี๋ยวจะทำคลิปไว้ให้ดู โอเคครับผม นี่คือวิธีการอาบน้ำยามอเตอร์ นี่ ไม่ต้องคิดมากกับกระดาษนะครับ กระดาษทั้งลังนะครับผม นี่ ใช้ได้ เยี่ยม